จะกินเลี้ยงปีใหม่เด้อ ปีใหม่ก็ไปซื้อกุ้งมาจากท่าบ่อนะคะ มันจะเป็นกุ้งสดกุ้งเป็นเป็นกุ้งเป็นตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้องเฮ็ดบาร์บีคิวนำจ้ะ บาร์บีคิวไก่ ไก่กับกุ้งนะคะ อันนี้ให้พ่อยพร เพราะว่าพ่อยพรเขาจะชอบกินบาร์บีคิวไก่นะ อืมก็เฮ็ดน้ำซอสน้ำราดบาร์บีคิวนำจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่านะคะ พ่อก็ยังรดน้ำผักอยู่ ซื้อกุ้งมาโลละสี่ร้อยห้าสิบ ซื้อมาพันหนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง ซื้อกุ้งมาหนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็ซื้อปลาหมึกตัวใหญ่ซื้อมาสองตัวนะคะ เอามาเนี่ย เอามาย่างนะคะ นี่ค่ะ ย่างปลาหมึก มีหนวดปลาหมึกนำจ้ะพี่น้อง ปลาหมึกก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ หนวดมันน่ะแซ่บแซ่บจ้ะ เป็นปลาหมึกแล้วก็ กุ้งนี่สิเป็นไส้ ไส้แบบไส้ L นะคะ กุ้งนี่ไซส์ L มันจะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ ถ้าไซส์ L นี่จะโลละสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล โลละห้าร้อย แต่ก็เลยเอาไซส์นี่แหละ ไซส์สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละ ส่ำนี้เนื้อก็แน่นแน่น เนื้อก็หวานหวานจ้ะพี่น้อง นะ เต็มชาม กินบ่เบิดเด้อนี่ ตอนแลงนี่กินบ่เบิด เหลือประมาณหกเจ็ดโตนี่ล่ะค่ะ หกเจ็ดโตก็ ก็นึ่งให้มันสุกแล้วก็เอาไว้กินมื้ออื่นเช้านะคะ นี่ค่ะ ก็ย่างบาร์บีคิว นี่ อันนี้หมู หมูอบเหลือจากเมื่อเช้า เพราะว่าเมื่อเช้านี่เลี้ยงหมูอบพ่อกับแม่ไปซื้อหมูมาย่างจ้ะพี่น้อง อีแม่เลาหิวข้าวแล้วเลาก็อยากกินตำบักหุ่งนำพี่น้อง เลาก็เนี่ยค่ะตำบักหุ่งค่ะ กุ้งนี่เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะ เขามาให้มาขวดหนึ่ง น้ำจิ้มเขาก็แซ่บอยู่ เป็นน้ำจิ้มที่เออเขาใส่บัก บักนาวสดนะจ๊ะ นี่เลย วันนี้ก็เตรียมทำงานเด้อ เพราะว่ากินเลี้ยงมาหลายวันแล้ว กินเลี้ยงปีใหม่ซุมื้อซุมื้อแน่นอัดยัดอยู่จ้ะพี่น้อง กินเลี้ยงเต็มที่แบบอิ่มหนำสำราญนะคะ คริสต์มาสปีใหม่ก็ผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นสถานีวันวาเลนไทน์ สถานีวันวาเลนไทน์แล้วก็จะเป็นสถานีสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ อืม เทศกาลต่างๆก็สิเข้ามานะคะ หนองคายก็ยังหนาวอยู่นะเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาวไหมพรมนี่ ลมข้างนอกลมแรงนะคะ อากาศเย็นอากาศหนาว ตอนกลางคืนก็หนาวเย็นเลย สิบเจ็ดองศา สิบแปดองศา ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ตอนกลางคืน พัดลมก็ไม่ได้เปิด ใส่เสื้อกันหนาวนอนด้วย แล้วก็นอนห่มผ้าอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันหนาว ใส่ถุงเท้าด้วยเด้อ ตอนกลางคืนน่ะ หนาวบักคัก ตื่นเช้ามาน้ำมูกไหลย้อยเด้พี่น้อง มีอยู่มื้อหนึ่งอากาศเย็นคักจนว่าไอนะคะ ไอจนว่าได้ลุกมาใส่เสื้อกันหนาวเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย ปีนี้ก็อาบน้ำอุ่นเด้อ เปิดน้ำอุ่นอาบนะคะ เพราะว่าทนหนาวไม่ไหว เปิดให้มันให้มันน้ำแบบน้ำมันไม่ร้อนนะ เออ นั่นแหละ ให้มันแบบว่า ให้น้ำมันบ่เย็นนะคะ เปิดน้ำอุ่นอาบทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้ะ เวลาทำกับข้าวทำอาหารก็ผัด ผัดผักผัดอะไรก็ผัดกินตอนร้อนๆเด้อ เพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวหั้นนะ ปีนี้หนาวกว่าทุกปีเด้พี่น้อง ต่ำสุดสิบสี่องศาแล้วก็คือมันหนาวยาวนานนะ ใช้ระยะเวลาหนาวยาวนานหลายหลายวัน